เที่ยวไทยคนละครึ่งลงทะเบียนผ่านช่องทางไหนทำอย่างไร save คลิปนี้รอดูได้เลยครับ บอกละเอียดทุกซอกทุกมุมครับเพื่อนๆครับเที่ยวไทยคนละครึ่งวันนี้ครม.อนุมัติกันมาแล้วนะครับหลักเกณฑ์เงื่อนไขผมบอกไว้ในคลิปก่อนนะครับส่วนการลงทะเบียนทำยังไงจะเริ่มกันคืนนี้แล้วเริ่มต้นกันจากการที่เราเนี่ยต้องโหลดแอปพลิเคชัน Amazing Thailand นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android นะครับสามารถโหลดได้ทั้งสิ้นครับจากนั้นนะครับเมื่อโหลดแอปนี้ซึ่งถือว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับเป็นแอปของททท.เราก็ต้องเข้าไปเลือกไอคอนโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งกันก่อนครับเราก็เลือกหมวดหมู่ที่เป็นประชาชนเป็นผู้ลงทะเบียนฮะจากนั้นกดลงทะเบียนแล้วก็จะมีช่องทางให้เรานั้นมีการอ่านข้อมูลนะครับเงื่อนไขเราก็ต้องกดยอมรับตามมานะครับจากนั้นกดดำเนินการต่อนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีแอปไทยดีเนี่ยก็ต้องมีการติดตั้งกันก่อนฮะพอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มาสู่กระบวนการกรอกข้อมูลบัตรประชาชนแล้วขั้นตอนถัดไปก็จะมีการกรอกที่อยู่นะฮะมีการกรอก OTP ยืนยันรหัสตัวตนกรอกชื่อผู้ใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการตั้งพินนะครับแล้วเราก็ต้องมีการกดดำเนินการยืนยันต่อทางไทยดีด้วยนะครับระบบก็จะมีการดำเนินการนะครับเราก็ต้องกดเปิดแอปมาผู้ที่ผ่านเรียบร้อยแล้วผ่านเงื่อนไขก็จะได้รับสิทธิ์นะครับเราก็กดยืนยันสิทธิ์ไปเพียงเท่านี้เราก็สามารถเข้าร่วมในโครงการได้แล้วแหละครับอย่าลืมนะครับลงทะเบียนได้ 25 มิถุนายนนะครับ 25 มิถุนายนก็คือช่วงเที่ยงคืนผมเรียกว่าคืนนี้เนี่ยจริงๆก็คือหลังเที่ยงคืนของคืนนี้นี่แหละหรือว่าเริ่มต้นวันใหม่ของวันที่ 25 นะครับขึ้นอยู่กับการเรียกของเราแล้วกันเอาเป็นว่าวันนี้ 24 มิถุนายนเที่ยงคืนของวันนี้สามารถลงทะเบียนกันได้นะครับใครมีปัญหาย้อนกลับไปดูใหม่หรือว่าหลักเกณฑ์แต่ละโรงแรมแต่ละเมืองได้รับส่วนลดยังไงบ้างไปดูคลิปก่อนหน้านี้ในตั๊กอยากเล่าครับ